อุปกรณ์ safety ในการทำงานก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับโดยเฉพาะในการหยิบจับเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการทำงานต่างๆก็อาจจะเจอ ของมีคมบ้างเศษมีคมบ้างนะครับถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือป้องกันเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายต่อมือได้นะครับซึ่งถุงมือผ้าแบบนี้ครับอาจจะป้องกันการบาดการคมได้ไม่เพียงพอนะครับ คลิปนี้วิศวะรีวิวเราเลยมีถุงมือ ชนิดหนึ่งที่จะช่วยในการป้องกันการบาดกันคมได้นะครับแต่มันจะกันบาดกันคมได้จริงไหมเราไปรับชมกันเลยครับ ทีมงานครับผมขอถุงมือหน่อยครับ อ่ามันคือ ถุงมือกันบาดกันคมนะครับผมก็ตามชื่อมันเลยนะครับมันจะเป็นถุงมือที่เหมาะกับงานที่เราต้องอาจจะเจอของมีคมเศษเหล็กหรือเจอของ คมๆเนี่ยบาดได้นะครับผมซึ่งนี่รายละเอียด ถุงมือก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันเหมือนจะเคลือบเป็น ลักษณะเหมือนเคลือบยางนะครับผมก็จะกันของมีคมได้นะฮะอ่าแล้วก็ มันสามารถที่จะกันไฟฟ้าสถิตได้ด้วยนะครับผมซึ่งการทดสอบเนี่ยเราจะทดสอบในส่วนของ การกันบาดกันคมนะครับเราจะมาดูว่ามันจะกันบาดกันคมได้จริงหรือไม่ไปรับชมกันเลยครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบแรกโดยการจับเศษเหล็กนะฮะที่ว่าเป็นเศษขี้เล็กขี้น้อยที่มีความคมนะฮะเราจะจับโดยการผ่านถุงมือกันบาดกันคมนะครับผมมาดูกันว่าจับแล้วจะมีความรู้สึกมันจะบาดนิ้วไหมฮะมาลองกันดูเลยครับ อ่านี่ครับผมรู้สึกว่าไม่มีความแบบรู้สึกเจ็บเลยฮะว่ามันแบบจะทะลุถุงมือเลยผมลองขยี้นะครับก็รู้สึกว่ามันกันได้ครับผมอ่าอันนี้ถือว่าโอเคเลยกับงานที่ช่างที่ต้องเจอกับเศษเหล็กนะฮะผมนี่ก็ถือว่าป้องกันได้ดีนะครับผมกับเศษเหล็กนะฮะถือว่าผ่านนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะลองจับพวกเกลียวสตัดที่มีความคมครับผมมาดูว่ามันสามารถที่จะกันคมได้ไหมครับ รู้สึกว่าอ่ามันกันคมได้ฮะกันบาดจากเกลียวสตัดได้ครับผมนี่ผมก็ลองแบบเอามือกดเลยนะเอานิ้วกดแล้วก็ถูเลยนะครับอันนี้ก็ผ่านครับผมถือว่าป้องกันการบาดการคมจากเกลียวสตัดได้ครับ เราก็จะมาลองทดสอบขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือเราจะลองทิ่มแทงเจ้าถุงมือกันบาดนะครับมาดูกันว่ามันจะสามารถทะลุหรือจะทำให้ถุงมือขาดได้ไหมครับผมโดยผมจะใช้คัตเตอร์ที่เพิ่งเปลี่ยนใบมานะครับผมอ่ามาดูกันครับ เราก็แทงไปแล้วแทงไปเลยให้สุดแรงนะผมแทงสุดแรงเลย ถุงมือมีลักษณะที่เป็นรอยเหมือนจะฉีกขาดนะฮะแต่เหมือนจะเป็นรอยบนตัวที่เป็นยางเคลือบนะฮะแต่พอเราลองจับดูแล้วตัวถุงมือเนี่ยก็ยังไม่มีการแบบทะลุใดๆทั้งสิ้นนะฮะแค่มีร่องรอยของการขีดข่วน ถือว่าเหนียวใช้ได้เลยนะครับ อ่าเรามีการแถมเทสพิเศษนะครับโดยการที่เราจะลองทดสอบโดยเอาน้ำกรดที่เติมในแบตเตอรี่นะฮะมาราดใส่เจ้าถุงมือกันบาดกันคมนะครับโดยมารู้ว่าถุงมือกันบาดกันคมเนี่ยที่มียางเคลือบเนี่ยตัวยางมันจะมีปฏิกิริยาต่อน้ำกรดไหมครับเราก็จะลองเทียบกับถุงมือผ้าธรรมดาด้วยครับว่าพอราดน้ำกรดไปแล้วถุงมือทั้งสองใบจะมีปฏิกิริยาหรือลักษณะเป็นยังไงบ้างครับผมไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราราดน้ำกรดทิ้งไว้ได้สักพักใหญ่ๆครับผมเรามาดูกันว่าถุงมือกันบาดกันคมที่เคลือบยางเนี่ยมันจะมีการเปื่อยการยุ่ยการขาดไหมครับก็จะเห็นว่ายังอยู่ดีนะครับผมต่อให้โดนน้ำกรดที่ว่าเติมแบตเตอรี่ไปนะฮะเนี่ยผมก็จิกดึง ก็ยังอยู่ในสภาพที่ปกติดีนะฮะแต่ ตรงด้านหลังนี้ฮะที่เป็นลักษณะที่เป็นเคลือบสีก็เหมือนจะมีการหลุดของสีไปแล้วนะครับผมอ่านะฮะอย่างที่บอกไปเราก็ได้ทดสอบคู่กับถุงมือผ้าธรรมดาบ้านๆครับผมก็ถุงมือผ้าก็กันได้เหมือนกันครับผมกันน้ำกรดได้นะแต่ก็กันบาดกันคมไม่ได้นะอันนี้ก็จะกันบาดกันคมได้อยู่แล้วนะครับผมตามคุณสมบัติของมันเลยครับ จากการทดสอบถุงมือกันบาดกันคมนะครับผมก็ได้ข้อสรุปว่าสามารถที่จะทนต่อการบาดกันคมได้นะครับผมก็จะเห็นว่าทั้งการจับเศษเหล็กนะฮะแล้วก็การที่นำไปเอาคัตเตอร์กรีดนะครับผมทั้งกรีดทั้งแทงฮะก็จะเห็นว่ามีความทนทานเหนียวพอสมควรนะครับอาจจะเห็นเพิ่มเติมคือเรามีการทดสอบที่ advance ขึ้นโดยการที่ลองเอาน้ำกรดที่เติมในแบตเตอรี่ราดไปที่ถุงมือนะครับผมเพื่อจะดูว่าถ้าถุงมือที่ว่าเคลือบยางอยู่นะฮะโดนน้ำกรดราดไปเนี่ยตัวยางเนี่ยมันจะสามารถทนแรงของน้ำกรดที่มันกัดกร่อนได้ไหมครับก็จะเห็นว่าถุงมือสามารถทนต่อน้ำกรดได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ควรจะมีติดไว้นะฮะสำหรับนายช่างที่ว่าต้องไปเจอกับของมีคมของที่เป็นเศษเหล็กเศษคมต่างๆนะครับผมก็ควรจะมีติดไว้นะครับและนี่ก็คือคร่าวๆของถุงมือกันบาดกันคมนะครับส่วนคลิปหน้าเราจะมีอะไรมารีวิวก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบพระคุณครับ